โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงาน เรียกว่าเป็น Masterpiece ไปอีกหนึ่งลำหนึ่งรุ่นเลยทีเดียว นี่ Big Scooter Mid Class จะว่า Mid Class Mid ปลายก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Burgman สี่ร้อย นี่ ก็เรียกว่าเป็นน้องๆโซฟาเคลื่อนที่กันอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Big Scooter Burgman สี่ร้อย ช่วงล่างแบบนุ่มนวลนุ่มนวลนี่ไม่เกินอ่าไม่มีใครสามารถเกินเขาได้จริงๆ ในบรรดา Big Scooter ทั้งหมด ดูเต็มๆลำก่อนนะครับ สีจะเป็นสีเทาลัมโบนะครับ โดยที่ตัว Burgman สี่ร้อย เนี่ยเทาลัมโบของเขาเนี่ยจะเป็นเทาลัมโบเข้มนะเพื่อนนะ นี่ครับ เทาลัมโบแบบเข้มๆอ่าแอบไปทำตาเซ็กซี่มา นี่เลย ติดฟิล์มสีฟ้า ลูกค้าคนนี้ชอบสีฟ้าเป็นพิเศษ แอบมีแจมสีฟ้านะครับ แต่สีฟ้าที่เห็นที่ล้อนี่คือเขาให้มาจากโรงงานนะนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเทาลัมโบ แล้วก็ล้อจะเป็นสีน้ำเงินมาจากโรงงานแบบนี้เลย ทั้งหน้าและหลัง นี่ครับ คันนี้ถือว่าเป็น Burgman สี่ร้อย ที่จัดเต็มอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ใส่อะไรเข้าบ้าง ยัดอะไรเข้าไปบ้าง ไล่เรียงกันนิดนึงครับ มา อย่างแรกก่อนก่อนที่ผมจะลืมนะ อันนี้ก็ถือเป็น item ใหม่ จริงๆแล้วมันก็มีมานานแล้วล่ะนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นช่วงนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับสำหรับตระกูล Burgman สี่ร้อย นะครับ ที่ติดท่อนะครับ เป็นท่อ slip on นะครับของ MIVV นะครับ M I V V MIVV นะครับ ตัวนี้นี่ฮะ ตัวนี้เนี่ยดีไซน์เท่าที่ผมดูให้เนี่ยนะ ดีไซน์ของ MIVV ทั้งหมดหรือว่าท่อทุกแบรนด์ที่ทำมาให้กับ Burgman เนี่ยนะครับ ผมส่วนตัวผมนะ ผมดูว่าตัว MIVV เนี่ยมันดีไซน์ออกมาได้ลงตัวนะครับ ล้อไปกับชุดสีนะครับ ล้อไปกับไฟท้ายแล้วก็ช่วงช่วง fairing ด้านท้ายมากๆนะครับ ดูลงตัวมากๆ และส่วนตัวผมเองผมก็ชอบทรวดทรงของมันเป็นกรณีพิเศษนะครับ อย่างแรกที่ตัดสินใจเลือกชุดนี้ชุดท่อชุดนี้เนี่ยให้ลูกค้าเนื่องจากว่าข้อหนึ่งเลยอย่างแรกก่อนก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับ ตัวดีไซน์อ่าตัวนี้เป็น Black Edition นะครับ Italian Style นี่ฮะ แล้วก็มีหน้าโลโก้ของเขานะครับ เป็น Black Edition แล้วก็ตัวปลายเนี่ยจะมาพร้อมกับตัวปลายที่เป็นอ่า cover แบบนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับอ่าตัวท่อเลย นี่ฮะ อ่าดูดูที่ปากท่อเขาหน่อย นี่ครับ โอเค ในสำหรับของตัว MIVV เองเนี่ยสามารถถอดจุกลดเสียงบริเวณนี้ได้อีก ตามเพื่อนนะ นี่ อ่ะ ไล่มาครับ ไล่มาด้านนี้ ครับท่อเนี่ย slip on ของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่มาเป็นตัวปลายอย่างนี้นะครับเขาจะมีในส่วนของตัวกลางนี้มาให้ด้วยนะครับก็จะให้มาเลย นี่ฮะ ให้ตัวชุดนี้มาเลยเอามาเสียบที่คอท่อของตัวรถได้เลย อ่าแต่แต่สิ่งสำคัญสำหรับตัว Burgman gen นี้นะครับเป็น gen ใหม่ล่าสุดนะครับเจ้าตัวท่อตัวนี้เนี่ยนะครับอาจจะต้องทำการ อ่า modify ที่อ่าเราไม่ modify ที่รถนะเพื่อนนะไม่ได้ modify ที่รถนะครับเราทำการอ่าเรียกว่าอ่าตัดส่วนนะครับของชุด อ่าคอท่อชิ้นกลางตัวนี้นะครับที่ทางมีให้มาเนี่ยนะครับตัดให้สั้นลงประมาณหนึ่งนิ้วนั้นเพื่อนนะเพื่อที่จะยึด นะครับได้ตรงรูตามที่มิฟเขาให้มา นั่นหมายความว่าตัวคอตัวนี้ครับตัวคอตัวนี้ที่ให้มาเนี่ยเป็นคอที่เป็นสำหรับ gen อ่า gen เก่านะครับตัวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวคอตัวนี้ต้องมีการ modify ย้ำนะครับว่าไม่ได้ไม่ได้ modify กับตัวรถนะครับย้ำนะครับ modify เฉพาะตัวคอที่ทางมีให้มาเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็สามารถติดตั้งได้แบบนี้นี่ โอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะลืมลองฟังเสียงกันนิดนึง เออ ได้ หลายคนคงทราบดีเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้หลายคนคงทราบดีนะครับว่าการดูที่ท่อนะดูที่ท่อพยายามดูที่จออ่าพยายามดูที่จอจะได้เห็นว่ามันเห็นอะไรนะครับ อ่าเสียงนะครับเสียงของจริงอาจจะแตกต่างจากเสียงที่ทำวิดีโอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ให้เป็นแนวทางไว้ประมาณหนึ่งนะครับ one two three เสียงเดินเบาของเขาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้โวยวายอะไรเลยนะครับก็ยังดูสุยังฟังเป็นเสียงแบบสุภาพสุภาพ นี่ฮะ เอเหมาะมากๆกับวินยูชนนะครับที่ต้องการขับขี่บิ๊กสกูตเตอร์และมีท่อแต่งแบบหล่อๆแบบนี้นั่นเองอ่า โอเคอ่ะถัดมานะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Crash Bar Crash Bar นี้เป็นงานของ Panther นะครับทำตรงรุ่นให้กับเจ้าอ่า Burgman สี่ร้อย ตัวนี้เลยนะครับนี่ฮะ ตามเข้ารูปให้อย่างดีนะครับจะเป็น Crash Bar แบบ Heavy Duty เราใช้เหล็กหนานะครับอบ Powder Coat ให้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับจะเป็นลักษณะเป็น lower crash bar ขึ้นมาปกป้องให้บริเวณที่ไฟเลี้ยวบริเวณนี้นะครับไม่ได้ขึ้นมาข้างบน อ่าเมื่อมี crash bar แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งชุดไฟ สปอตไลท์สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกใช้ไฟ สปอตไลท์เป็น เค ดี อ่า Road Glide เค ดี ห้าสิบ เป็นตัวอ่าเป็นรุ่นกลางของอ่าแบรนด์ Road Glide เขาตัวนี้ถือว่าแจ่มเลยทีเดียว Housing ที่ให้มาเนี่ยถือเป็น Housing ที่ดูพรีเมียมนะครับ แล้วก็แสงเนี่ยจะเป็นแสงขาวเหลืองสองสีในโคมเดียวกันอยู่ด้านหน้าครับพี่แบงค์ นะครับนี่ฮะขาวเหลือง นะครับ แล้วก็สามารถที่จะยึดอยู่กับตัว crash bar นะครับ ยึดได้หลายตำแหน่ง สี่ ทิศทาง สามารถยึดได้ สี่ ทิศทาง สี่ แบบเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้เรายึดให้เป็นลักษณะเป็นแบบลักษณะเป็นการแขวน อ่าดูหน้าเต็มๆครับ เอ๊บโอเค อ่าเดี๋ยวเราจะลองแสงไฟแล้วก็ลองเสียงอ่าลองแสงไฟแล้วก็ลองดูสวิตช์ข้างบนพร้อมกันนะครับผมอ่ะเถิบไปนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแผ่นพื้นวางเท้านะครับ ตอนนี้มีทำออกมาแล้วนี่ฮะ แผ่นพื้นวางเท้าอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ตรงรุ่นของ Burgman สี่ร้อย มีจำหน่ายแล้วเพื่อนนี่ฮะ ดูเท่เลยดูหรูหราขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ดูพรีเมียมนี่ฮะ โอเค อ่ะขึ้นมาดูคอนโซลบน นะครับ ตัวคอนโซลด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูไฟไปด้วยกันแสงไฟไปด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านบนนี่ก็จะเป็นในส่วนชิ้นนี้ก่อนเราเรียกว่าเป็นบาร์อลูมิเนียม smart bar อลูมิเนียมนะครับกลางแฮนด์ทำตรงรุ่นให้กับ Burgman สี่ร้อย นะครับ ยึดที่หูกระจกสองฝั่ง นะครับนี่ฮะ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเรามีตัวบาร์อลูมิเนียมแบบนี้เราสามารถยึดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้หลากหลายเลยนะครับ ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวยึดโทรศัพท์นะครับ เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี งานเนียบๆตัวท็อปสุดของตารางนะครับ ชุดยึดโทรศัพท์ของ Peak Design นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแป้นนะครับ ตัวแป้นเนี่ยเขาจะมีแม่เหล็กดูดนะครับ แล้วก็ที่ตัวเคสโทรศัพท์ก็แค่แปะอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาล็อกเลยนะครับ ตัว Peak Design วางง่ายๆเลยทีเดียว แล้วก็ถือว่าใช้งานได้ง่าย แล้วก็แข็งแรงที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้ชุดยึดโทรศัพท์มานะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ที่ตัว body ของเขาเนี่ยจะมีกันสั่นมาให้ในตัวนะครับสำหรับใครที่อยากดูรีวิวแบบเจาะลึกนะครับรีวิวเจาะลึกของตัว ชุดยึดโทรศัพท์ของ Peak Design นะครับ สั่งมาทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งรีวิวเจาะลึกให้ ตัวนี้แน่นหนานะครับ งานเนียบๆเลย ถัดมาครับตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของที่ชาร์จ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง พอร์ต ตัวนี้ fast charge นะครับ แล้วก็เราต่อเข้าระบบ เอ ซี ซี ให้เรียบร้อยนะครับ ถัดมาตำแหน่งนี้จะเป็นในส่วนของสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์อ่า wireless นะครับ สวิตช์ไร้สายนะครับ เพื่อปิดเปิดแล้วก็ควบคุมการทำงานของ Spotlight นะครับ Road Glide รุ่น เค ดี ห้าสิบ นะครับอ่า ถัดมาด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของชุด ยึดอะแดปเตอร์นะครับยึดที่วางแก้วที่วางแก้วตัวนี้สามารถปรับระดับได้กว้างเลยทีเดียวก้นแก้วเยตินี่สบายๆเลย นี่ครับอ่าตรงรุ่นนะครับอ่าสวิตช์ที่ซ่อนอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งสวิตช์นะครับเป็นสวิตช์ชุดกล้องหน้าหลังบันทึกเหตุการณ์นะครับ Mio นะครับรุ่น MiVue เอ็ม แปดสองศูนย์ ดับเบิลยู ดี รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้มาพร้อมกับชุดกล้องหน้ากล้องหลังนะครับที่มีเซ็นเซอร์ของ Sony แบบเทพๆนะครับความคมชัดแบบกริบๆเลยทีเดียวนะครับแต่แต่ตัวยี่ห้อ Mio เนี่ยจะเห็นว่าไม่มีหน้าจอน้ำด้วยนะเวลาที่เราจะดูดูภาพวิดีโอหรือภาพถ่ายที่เราถ่ายไว้เนี่ยเก็บไว้เนี่ยหรือบันทึกเหตุการณ์เนี่ยก็ต้องดาวน์โหลดจากแอปพลิเคชันของเขานั่นเองนะครับใครอยากดูรีวิวเจาะลึกของตัวนี้นะครับทักมาผมมีรีวิวเจาะลึกให้อ่ะดูกล้องหน้าเขานิดนึงนะครับสำหรับตัวของอ่า Burgman สี่ร้อยนะครับเราติดตั้งให้บริเวณนี้นะครับเรียกว่าเป็นตัวที่ตำแหน่งที่เหมาะที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้เห็นมุมกว้างได้เป็นอย่างดีนะครับตัวของกล้อง Mio นะครับตัวนี้อย่างที่บอกว่าการติดตั้งกล้องหน้าบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางเป๊ะๆนะครับขอให้ได้อยู่ในตำแหน่งที่ข้อหนึ่งติดแล้วแข็งแรงนะครับอยู่ได้นานเกาะได้นานนะครับข้อสองก็คือว่ามันเห็นมุมกว้างนะครับทั้งทั้งซ้ายและขวาซึ่งตำแหน่งนี้ก็เห็นกว้างทั้งซ้ายและขวานี่นั่นเองด้านหลัง นะครับเราติดตั้งโดยแปะอยู่ที่ตัวแผ่น plate adapter นะครับของ Panther ชิ้นนี้ นะครับตัวแผ่น plate adapter หรือ rack ท้ายนะ rack ท้ายนะครับของอ่า Panther ชุดนี้อันไหนติดอยู่บริเวณนี้ถ้ามองด้านหลัง นะครับมองด้านหลัง อ่าด้านนี้ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ามองอย่างนี้ครับผมก็จะเห็นว่ากล้องเนี่ยนะครับจะอยู่แนวนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางนะเพื่อนนะเพราะว่าตำแหน่งตรงกลางของของของชิ้นเนี้ยนะครับมันพื้นที่มันน้อยไปหน่อยเราจะต้องเอียงซ้ายนิดหนึ่ง โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองดูแสงไฟนิดนึง อ่าแสงไฟของชุดอ่าสปอตไลท์นะครับ Road Glide นะครับ เค ดี ห้าสิบ อย่างที่เราเคยแนะนำกันไปนะครับว่าตัว Road Glide เค ดี ห้าสิบ เนี่ยถ้าเรากดที่ตัวแฟลชโดยไม่ต้องเปิดสปอตไลท์เลยนั้นเพราะนะเราจะได้แสงแฟลชทันทีเพื่อเป็นการขอทางไปในตัวนี่ครับ อ่า นี่เลยแล้วก็ถ้าเรากดเปิดไฟนะครับแฟลชก็จะหยุดทำงานไฟโหมดที่ standby โหมดแรกนะครับจะเป็นโหมดขาวเหลืองนะครับแล้วก็กดวนอีกทีนึงเราจะได้แสงขาวสูงนะครับกดอีกโหมดหนึ่งก็จะได้เป็นแสงเหลืองอ่ะเดี๋ยวดูด้านหน้าครับพี่แบงค์ ด้านหน้าไปไกลนิดนึงมองเห็นไฟไหม โอเคนะครับนี่ฮะแสงนี่จะเป็นแสงขาวเหลือง นะครับ ปึ๊บ ขาวสูง อ่า นะครับและก็แสงเหลือง โอเคไม่ใช่แสงขาวแสงขาวเออ เออขาวสูง อ่า ปิ๊บ อ่าโอเค ในส่วนของชุดไฟสปอตไลท์ เค ดี ห้าสิบ นะครับ ก็เรียกว่าหลายคนมีคำถามว่าถ้าเอาไปใช้ในสถานการณ์จริงถนนมืดๆนะครับใช้งานจริงบนถนนใหญ่เนี่ยแสงของเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับไปครับ โอเค เราเห็นแล้วนะครับว่าแสงที่เจ้ารถไกด์ เค ดี ห้าสิบ ในใช้งานจริง แสงเขาออกเป็นยังไงอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของตัวสวิตช์ต่างๆนะครับ ชุดชาร์จ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ตัวนี้เราติดตั้งให้บริเวณนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเราต่อเข้า เอ ซี ซี ให้เรียบร้อย ถ้าบิดกุญแจสวิตช์นะครับตัวชุดชาร์จก็ดับด้วยนะครับเป็นการตัดสัญญาณกันลืมนะครับแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ลืมที่จะเข้า กันน้ำตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวกลางกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับต่อเข้าระบบ เอ ซี ซี ให้เหมือนกันหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับกดสวิตช์ไฟ นะครับชุดกล้องจะทำงานอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเราปิดหรือเปิดแล้วหรือยังนะครับเขาก็จะบันทึกเหตุการณ์ของเขาไปปกติเลยทีเดียว อ่านั่นแหละครับเรียบร้อย อีกหนึ่งสิ่งที่ถือว่าเป็นอ่าสิ่งที่ลืมไม่ได้สำหรับการติดตั้งชุดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติมก็คือเรื่องของอ่าฟิวส์ฮับ ปึ๊บ อ่าโอเคนะครับสำหรับมองเห็นไหมด้านนี้ไหม นะครับ การติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับเราจะแนะนำให้ติดตั้งอุปกรณ์ที่เรียกว่า fuse hub นะครับตัว fuse hub ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยแบ่งเบาภาระของแบตเตอรี่นะครับโดยที่เวลาเราจะเอาอุปกรณ์อย่างเช่นคันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของชุดไฟสปอตไลท์หนึ่งเซตนะครับมีที่ชาร์จ ยู เอส บี มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับแล้วก็อนาคตอาจจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะมาฝากไว้ที่นี่ได้เลยโดยที่มีแค่สายขั้วบวกขั้วลบแค่สายเดียวคู่เดียวที่ไปวางที่แบตเตอรี่ นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็แบตเตอรี่ไม่ต้องรับภาระหนักข้อที่สองก็คือว่าเวลาที่เกิดมีทริปหรือว่ามี ปัญหาอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งนะครับสามารถที่จะมาดูแลที่ fuse hub ตัวนี้ในการถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนฟิวส์ชิ้นนั้นๆได้ด้วยตัวท่านเองนี่ฮะ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับแล้วก็เหมาะมากๆสำหรับการเดินระบบไฟที่เป็นมาตรฐานโอเคแล้วก็กล่องท้ายนะกล่องท้ายลูกค้าเลือกใช้เป็นตัว จี วี นะครับรุ่นนี้รุ่น เรียกว่าเป็นกล่องคลาสสิกรุ่นที่หล่ออมตะเลยทีเดียวรุ่นนี้จะเป็น จี วี วี สี่เจ็ด นะครับเป็นระบบ monokey ติดตั้งเบาะพิงให้เรียบร้อย นี่เลย อ่าดูด้านหน้าครับในส่วนของ จี วี วี สี่เจ็ด นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว กล่องรุ่นพลาสติก เกือบท็อปของ จี วี นะครับใส่หมวกกันน็อกได้สองใบ ภายในเขานิดนึงนะครับเป็นระบบ monolock ปลดเร็วนะครับสามารถที่จะเอาออกจากตัวถาดหรือ rack เนี่ยได้โดยการไขกุญแจนะครับไขกุญแจกดปุ่มเพื่อเปิดฝา นี่ครับ อ่าพื้นที่ของเขาสามารถใส่หมวกกันน็อกได้สองใบแบบนี้เลย อ่าคันนี้เราต่อระบบไฟให้เรียบร้อยสำหรับกล่อง วี สี่เจ็ด นะครับก็จะมี contact มาต่อให้แบบนี้อ่าเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูนิดนึง นะครับว่าเวลาเขาจะมีทับทิมตัวนี้และสามารถใส่ไฟเบรกได้ เห็นไหม โอเคนี่ อ่านี่นะครับในส่วนของตัวกล่อง วี สี่เจ็ด นะครับสามารถที่จะเพิ่ม option ไฟเบรกบริเวณนี้ได้นะครับผมทับทิมจะมีให้เลือกสองสีนะครับเป็นสีแดงหรือจะเลือกเป็นสีอ่า smoke แบบนี้แบบนี้เรียกว่าสี smoke นะครับนี่ฮะ ก็จะดูเข้ากับตัวรถมากๆกรณีที่เราต้องการเอาตัวกล่องออกจากตัวรถนะครับก็ใช้วิธีการไขกุญแจ ปุ่มบนสำหรับเปิดฝานะเมื่อกี้นะนะครับปุ่มล่างให้ถอดกล่องแบบนี้ครับใช้อุ้งมือกดปึ๊บยกกดนิดเดียวนะครับแล้วก็ยกเลยยกยกก็ยกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จับมือจับบริเวณนี้แบบนี้ นี่ฮะหิ้วเป็นกระเป๋าเดินทาง ถาดที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับเป็นถาด จี วี Monokey ที่เป็นรุ่นเรียกว่าเป็นรุ่น Universal นะครับตัวนี้จะเป็นถาดพลาสติกน้ำเดือดนี่ฮะวางอยู่บนชุด rack Panther แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้เลย rack ท้ายตัวนี้สามารถรับน้ำหนักใส่ปี๊บหกสิบห้าลิตรได้เลยนะครับรับน้ำหนักได้สามสิบ ยี่สิบ สามสิบกิโลสบายๆนี่ครับ โอเคอ่ะเวลาใส่ นี่ฮะให้ใช้ตัวเขี้ยวล็อก ใส่ไปที่ตัวนี้ ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็ กดให้ได้ยินเสียงนี่นะ จะได้เข้าให้มั่นใจว่าเขาเข้าล็อก ล็อก จี วี จะไม่อนุญาตให้ดึงกุญแจออก ถ้าเราไม่ล็อกกล่องนั้นด้วยนะ ดึงได้นะครับ ถ้าไม่ล็อกกล่องดึงกุญแจออกไม่ได้ อ่า อีกหนึ่งรายการ เดี๋ยวตกหล่นก็คือตีนเป็ด เชื่อมนี่ฮะ ตีนเป็ด Panther นะครับ ตรงรุ่นนะครับ Burgman สี่ร้อย หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เลย ถือว่าเหมาะ นะครับ จบครบ ย้อนแสงป่ะ โอเค ครบ เห็นรถเต็มคันไหม อ่า เหมาะจบครบเลยทีเดียว แล้วก็ดูหรูหราดูเนี้ยบนะครับ ของที่ใช้ก็เป็นของแต่งที่ใช้งานได้จริงทุกรายการนะครับ คันนี้เน้นเดินทางท่องเที่ยวเป็นหลักนะ เดี๋ยวเราจะใส่ราคาแต่ละรายการนะครับ ไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายการแต่ละชิ้นใต้คลิปนี้นะครับ เลือกเป็นรายการที่ต้องการก็ได้ หรือจะเลือกทั้งหมดแบบคันนี้ก็ได้นะครับ เราทำราคารวมไว้ให้ด้วยว่าแต่งแบบนี้เอาแบบครบทุกจบทุกอย่างแบบคันนี้เลยเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ